อันนี้กดต่อ
ดันเล้ง
มันกดไม่ได้พวกพี่แรง
อ้าว
ทำไม
กดไม่ได้อะ
กดไม่ได้พวกพี่แรงต่ำไป
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้คำพูดที่ไม่คิดว่าจะได้ยินเลย
กูพูดจริงๆ
เหี้ยพวกกูแรงต่ำเหมือนกัน
โอ้ โห โหเลงแครี่ กูไม่ได้ยินเหมือนนะเนี่ยโอ้ เห็นแบบนะ
ได้เลยมะ3ตัวใช่ปะกำลังเล่น
ไม่ ไหม
ไอ้เหี้ยขี่สักทีดิวะ เออ
ไม่เอ้ยเหี้ย
แต่จะฆ่ามันต้องใช้จำนวนเยอะกว่านี้วะ ติวืด กูด่าไว้แล้ว เฮ้ย โอ้โห วู้ฮู้ <laughs> กระเด้งกระดอน
สีม่วงไงเนี่ย
<laughs> เฮ้ย มันฟิกไปแล้วแต่ฟิกติด3วิเพื่อน3วิได้ป่ะ โอ้ยโอ้ยโอเคเอ้ย เอา บัดหายไปเลยอ่ะ โอ้
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนยกไปด้วยเลย
แล้วแต่กูไม่ได้กลัวอะไรมึงหรอก เหี้ย
3 ตัว
มึงแค่ กลัวกู
รอลึกก่อนรอลึกก่อน เอาดีไหม
โอเค
แต่มันมีคีล่าอยู่นะ
อ๋อเปิดทางไหนกูตาม
3 2 1
เฮ้ยเอาละครทีนี้
เส้นทาง 40 ดาว ถึงแม้ว่าเส้นทางมันจะอยู่แค่ข้างหน้าอีกเพียงแค่ 10 ดาว แต่เพื่อนผมยะเป็น 45 ดาวแล้ว ไม่สิ ไปถึง 48 ดาวแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงเส้นชัย เหลือแค่ 14 วัน 11 ชั่วโมง ยังไงก็ทันอยู่แล้ว ถ้าคิดว่าเป็นวันละดาวอันนะ
2 weeks later.
จะบอกว่าทีมเล่นแย่ แต่มันก็เล่นแย่จริงแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราเองก็เล่นได้ไม่เต็มที่เหมือนกันผมมาได้แค่44ดาวไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามนะที่จริงผมเล่นไปเยอะมากนะทุกคนเพียงแต่ว่าดาววนแบบวนอยู่กับที่อยู่อย่างเงี้ย เราเล่นไปเกือบ600เกมอัตราชนะยังไม่ถึงครึ่งเลย MVP แพ้เป็นร้อยเลยที่จริงซีซั่นนี้ผมกะจะไปสุดแบบ supreme ให้ได้จริงๆนะแต่เท่าที่เต็มที่ตอนนี้มันไปไม่ถึงจริงๆอ่ะผมว่าผมเริ่มต้นไต่แรงช้าไปหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกับยะจะมาเอาจริงผมบอกเลยครั้งนี้แหละ
ตีมังกรแล้วกันนะ
เอาเลย
ทำไมไม่เอามังกรวะที่มันชนะไฟไม่ใช่
เฮ้อ หมาตาย
เดี๋ยว
ไปไหน
เดี๋ยว
<laughs> หลุดเลยเหรอเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอยู่ดีมันบอกเชื่อมต่อขัดข้องแล้วมันก็เอากูออกเกมเลย
ไม่ใช่เน็ตละที่อะไรนะ เขายังคุยกันอยู่ในดิสเลย
อะไรวะ
แต่มึงยัง
เดี๋ยวมันอยู่ดีมันขึ้นระบบขัดข้องปุ๊บมันไล่กูออกเกมเลยอะ
ชิบหายแล้วครับมึงโดนพบตัวแล้ว หนี
ไอ้เหี้ยมันเอากู
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเอากูออกเกมเลยอะไรวะหน้าระบบคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมายัง มายัง อ๋อน้ำบอดเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเอากูออกเกมเลย
เวลาคลิก <laughs> ระบบเป็นไรครับเนี่ย มายะ
กูมาตั้งนานแล้วไม่งั้นกูไม่รอดหรอกไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย เดี๋ยว
ยะมึงอยู่โลกไหนเนี่ยไม่ใช่แล้วมึงเดินไถกำแพงอยู่เนี่ย
เอ้า แล้วกูตีอยู่นี่คืออะไรอ่ะ
<laughs> อีกแล้วเหรอ บั๊กนี้ อยู่คนละโลกกับกู
เอ้า ไอ้เหี้ยกูจะบอกนะกูต้องจบ <coughs> จบโลกนี้ด้วยอ่ะ
<laughs>
เอ้าแล้วกูเล่นกับใครอยู่เนี่ย
ไม่มี
อะไรอ่ะเกม
<laughs> เกมแรกมาก็บั๊กแดกแล้ว เลขเพิ่งสังเกตเลขใต้แรงคืออะไรวะ
กูไม่รู้แม่งกูเต็มหลายรอบแล้วมันคืออะไร
การเก็บดาวใหม่ปะเนี่ย ถ้ามันไม่เต็มนี่มันขึ้นไหมเนี่ย แรงเป็นระบบแต้มเหรอ เราไปย้อนดูชนะแต่ละเกมแต้มไม่เท่ากันด้วย
โอ้โห
ไอ้เชี่ยไม่ตายเหรอไม่มันไม่ตายจริง เอ้ย มีคนตายแทนแล้ววะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้เอาอะไรวะ
โดนระเบิด
โอ้ยเฮีย
ยากูไปแล้วกูไปแล้วให้เกาะไปแล้วให้เกาะไปแล้ว โย
ตายหาไปแล้วไอ้เหี้ย
ต่อ ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันจะฆ่ามึง
ช่วยด้วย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 
ใครไล่มาอีกอะ
เมดเมดเมด
โอเคมันไม่ตาม เล็งใครเป็นพิเศษ ที่จริงคนที่ฆ่าได้ยากที่สุดก็คือมีหน้าแล้วมั้งนะ
ฉันอะ ฉัน
<laughs> บิ๊กทำอะไรอยู่วะ
ไม่รู้กูติดซีซี
<laughs> ชิบหายแล้วยา <laughs> ได้ไฟฟ้าชิ้นเดียวเอาอยู่
จะมา skill ดาบคู่ในตำนาน
เฮ้ยมีคนเรียกมันแล้วคิริโต
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราเริ่มไหนเฉยไอ้ที่นี่เพียวลงไม่บอก
เฮ้ยมึงเป็น กูเล่นไปแล้ว
เฮ้ยมันไม่ยอมให้กูดัน
มึงก็ถอยมาไอ้เหี้ยมึงจะสู้
โอ้
ได้
ฉันจะไม่ยอมให้พวกของฉันต้องถูกทำร้ายไปมากกว่านี้อีกแล้ว
มันจะปาระเบิดอันแน่
ปกป้องคิริโตให้ได้เลย
ฉันจะไม่ยอม ไอ้น้องสาวของฉันถูกทำร้ายไปมากกว่านี้
ตีไว้ไอ้นี่ยิงไว้
เฮ้ยยา ฮ่า
ไอ้พวก อ้าว
ยา
ไปต่อไปต่อไอ้บิ๊กใจครับ ไอ้ที่สินค้ามันตื่นเช้า
ไม่มีทางเอาคุณลงแน่ๆ หมดตี
เฮ้ยเฮีย กูเกมนี้ไม่ได้ทำเฮียเลยนะกูเบียวอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโกดอะ damage แม่ง แค่ดาบสายฟ้าชิ้นเดียวเป็นหัวแถวได้เลย
เฮียนี่เฮียวะเนี่ยเฮียนี่นะ
เพนจะโดดมาไหมเนี่ย เฮ้ยอ้าไม่นะ
ไอ้เหี้ย
ช่วยกันด้วย
ไม่เมื่อกี้นี่ไม่ทันกูจะผลัก5 ตัวเลย
แม่งล็อกแบบกดยิกๆแน่เลยเหี้ยกดผักเลย ไม่นะ1,500โอ้โหแม่งล็อกแล้ว เฮ้ยชอเย็ดแค่ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงเอาไปไหน มึงเอาไปไหน
ดึงออก โอ้ยลัคกี้เป็นกูซะด้วย เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยหัวแถว
ถ้าสี่ตัวนี้เป็นของผม
<laughs> ยังไงเฮียก็ต้องจ่ายแล้วล่ะ เชี่ย เอาอีกปะบับบูมัน โอ้ยเฮีย กูโดนล็อก โอ้โหไอ้เหี้ยมันลากกูเข้าไป แจมแมวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมวยกล้าคิว ไอ้เหี้ยทุเรนฟิกกูไปสับ4ตัวเลย
อันโกเวสเตอร์
เฮ้ย ทุ่มให้โอ้ตรงกลางเพียบเลย5ตัว ไม่อันนี้กูเปิดปลอมนะ ชิบหายเลยเหี้ย กูหนีออกกูล่อซื้อนานมากอยู่มั้ง เอาไง ไม่ให้วับ โอ้
นี่กูเป็นหัวแถวแล้ว ทีนี้กูก็เป็นหัวแถวแล้ว
ดึงดูดความสนใจอะ ไปมาตีแล้ว 60,000 เรายังไปทัน เรายังไปทันนะ
มิกมาหน่อย เฮ้ย
20,000ไหวไปทัน
มิก
ไปเลยไปเลยไปเลย จ้า
ไอ้เหี้ยไม่ทำอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย ใครโดน เฮ้ยมึงโยนมาเนี่ย
เหี้ยออปโปหรือเปล่าวะ
ไหว เออ
เหี้ยมีออปโปหรือเปล่าวะ
เดิน เมื่อกี้กูจะแบบ กูจะสับของไอ้เหี้ยแต่แบบ <laughs> ไม่เข้ามา
ตายแล้ว แค้นเหรอแค้นเหรอที่กูต่อยมึงไงนะ นันเดโมนันเดโม
แย่แล้วว่ะอาตาแม่งเลือดลดน้อยกว่ากูอีกว่ะ เอาจอกูขาว
เดี๋ยวบอกนะมันโดนต่างโลกอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนแบน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูโดนแบนเพราะอะไรอ่ะมันบอกตรวจพบการ ละเมิดกฎของเกม แต่ว่ากูโดนแบนเพราะ emulator มันต้องขึ้นว่า emulator เลยกูโดนแบนเพราะอะไรโลมมาเนี่ย
มิกชิบหายแล้วคราวนี้ต้องมึงกับกูสองคน
หัวแถวกูไปแล้ว เหี้ยแผนเดิม
กูอยากเป็นหัวแถว
แผนเดิมเลย